คณะกรรมการธรรมาภิบาลทางการเมืองและการบริหารร่วมกับสำนักงานสภาพัฒนาการเมือง สถาบันพระปกเกล้า จัดเวทีอบรมเชิงปฏิบัติการการนำหลักธรรมาภิบาลไปสู่การปฏิบัติในท้องถิ่น ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลเกาะขวาง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายประยุทธ์วาสนาวิน นายกเทศมนตรีตำบลเกาะขวาง ได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การนำหลักธรรมาภิบาลไปสู่การปฏิบัติในท้องถิ่น ซึ่งประกอบด้วย ผู้บริหารและสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการและพนักงานท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนสภาองค์กรชุมชน และผู้แทนกศน.ที่เข้าร่วมการประชุม จากนั้นได้รับเกียรติจากดร.ชาติชาย อุดมกิจมงคล ประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลทางการเมือง และการบริหารกล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การนำหลักธรรมาภิบาลไปสู่การปฏิบัติในท้องถิ่น ที่ทางคณะกรรมการธรรมาภิบาลทางการเมืองและการบริหาร ได้ร่วมกับสำนักงานสภาพัฒนาการเมือง สถาบันพระปกเกล้า จัดขึ้น โดยเล็งเห็นว่าท้องถิ่นเป็นพื้นที่การบริหารและการปกครอง ที่ควรได้รับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับธรรมาภิบาล เพื่อนำไปสู่การทำให้ท้องถิ่นเกิดความเข้มแข็ง อีกทั้งเพื่อสร้างธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นในท้องถิ่น และส่งเสริมให้มีการสร้างเครือข่ายธรรมาภิบาล รวมทั้งพัฒนารูปแบบกลไก วิธีการทำงานเชิงบูรณาการในท้องถิ่น ซึ่งในภาคกรุงเทพมหานครปริมณฑลและตะวันออก ได้เลือกจังหวัดจันทบุรี เป็นจังหวัดนำร่อง นำแผนพัฒนาการเมืองสู่การปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ของสภาพัฒนาการเมือง 6 ยุทธศาสตร์ประกอบด้วย การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ และส่งเสริมความเข้มแข็งของภาคประชาสังคม การเสริมสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองแบบประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมทางการเมือง คุณธรรมและจริยธรรมของผู้นำและนักการ ธรรมาภิบาลทางการเมืองและการบริหาร ความมั่นคง การจัดการความขัดแย้งและการสร้างสังคมสมานฉันท์และการกระจายอำนาจ การสร้างความเป็นธรรมในการบริหารทรัพยากร ในการนี้นายพิสิทธิ์สิริสุวรรณผู้อำนวยการสำนักกิจการสภาและการประชุม ได้นำเสนอความเป็นมาของการพัฒนาการเมือง แผนพัฒนาการเมือง และการนำแผนพัฒนาการเมืองไปสู่การปฏิบัติ และผู้เข้าร่วมได้ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการบูรณาการนำโครงการตามแผนพัฒนาท้องถิ่น ร่วมกับแผนพัฒนาการเมืองทั้ง 6 ยุทธศาสตร์ โดยใช้กระบวนการประชาธิปไตยชุมชน และนำแผนพัฒนาการเมืองที่ได้นำไปสู่การปฏิบัติต่อไป